สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็การประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินของสหรัฐนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยนะก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับในเดือนมกราคมนะหกห้านี้ก็การประชุมครั้งถัดไปนะน่าจะประมาณกลางเดือนมีนาคมหกห้าเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูว่าบทพิสูจน์เฟดเนี่ยหลังประชุมมกราคมหกห้านะครับ กับความพยายามนะที่จะยื้อประคองระบบต่อไปเนี่ยจะบรรลุผลสำเร็จหรือไม่นะครับก็ขอย้อนกลับไปดูเนื้อหานิดนึงนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเฟดเนี่ยนะจะนะเตรียมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเดือนมีนาคมนะครับปีนี้นะครับตามที่ประธานพาวเวลนะได้กล่าวไว้นะว่าเขาตั้งใจที่จะสู้กับเงินเฟ้อนะที่ยังคงสูงอยู่นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่านะทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็เตรียมที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะในเดือนมีนาคมนะแต่ขีดเส้นใต้นะครับดูเหมือนว่านะครับอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะก็ต้องดูกันต่อไป และประธานนะเฟดเนี่ยกล่าวว่านะสถานภาพสถานการณ์นะเงินเฟ้อเนี่ยนะยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะนับตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่ประธานนะธนาคารกลางสหรัฐกล่าวนะแถลงต่อสื่อมวลชนเนี่ยก็ทำให้หุ้นสหรัฐนะมีการกลับทิศทางนะส่วนใหญ่ก็ปิดต่ำลงนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะกับนโยบาย ลด คิว อี นะครับเตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ยและจะมีการพูดถึงเรื่อง คิว ที ด้วยนะครับ ก็ตลาดหุ้นนะครับก็ร่วงอีกครั้งหนึ่งนะโดยที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะร่วงลงนะในเริ่มต้นของปีต่อความวิตกกังวลนะเกี่ยวกับว่าเฟดเนี่ยอาจจะนะครับเอ่อ แล้วก็เรียกว่าขยับตัวนะเร็วเท่าไหร่ นะครับแล้วก็อย่างไรนะที่จะควบคุม นะครับเงินเฟ้อ นะก็ปรากฏว่าไอ้ตัว หุ้นนะครับก็มีการขยับเลื่อนลงนะขณะที่พาวเวลเนี่ยนะเน้นย้ำซ้ำนะถึงความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจที่เป็นไปแล้วก็นะความที่ยังคงมีอยู่นะของเงินเฟ้อและปฏิเสธที่จะนะครับเอ่อเขาเรียกว่าตัดออกนะในเรื่องของการตึงตัวทางการเงินที่เพิ่มมากขึ้นนะที่ aggressive มากขึ้นนะครับตามความจำเป็นนะสิ่งนี้ทำให้ นักลงทุนน่ะนะครับไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีนโยบายตึงตัวทางการเงินนะครับ quantitative tightening มา โดย หัวหน้านะครับนักเศรษฐศาสตร์ทางการตลาดนะครับชื่อว่าปีเตอร์นะคาร์ดิโลเนี่ย ซึ่งอยู่กับ Spartan Capital Security นะครับในนิวยอร์กเนี่ยเขาก็ได้กล่าวว่า โดย นายเจอโรม พาวเวลนะครับกำลังพยายามที่จะรักษาสมดุลของเหตุปัจจัยความกลัวนั้น แต่ขณะเดียวกันนะเขาก็กำลังพูดถึงเกี่ยวกับเงินเฟ้อนะที่อาจย่ำแย่ลงนะเขากำลังพูดถึงเกี่ยวกับว่าเฟดเนี่ยอาจจะใช้เครื่องมือที่เพิ่มเติมมากขึ้น และเขาก็กำลังพูดถึงนะเกี่ยวกับการปรับลดลงนะครับของขนาดนะบัญชีงบดุลนะครับ ซึ่งนะเขาก็ขีดเส้นใต้ว่านะครับมันเป็นการตอบสนองของเขาซึ่งกำลังทำให้ตลาดเนี่ยกลัว ความไม่แน่นอนนั่นเองนะครับ มาโดยสรุปก็คือว่าการประชุมนะเฟดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือไม่ได้เปลี่ยนทิศทางอะไรมากจริงๆแล้วแทบจะคงเหมือนกับนะใน ธันวาคมหกสี่ปีที่แล้วเลยเพียงแต่ว่าเพิ่มเติมนะว่า ดูเหมือนว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับในเดือนมีนาคมหกห้าเนี่ย และก็มีแผนนะแต่ยังไม่ชัดเจนมีแผนที่จะ ทำนโยบายตึงตัวทางการเงินคือนะปรับลดขนาดบัญชีงบดุลนะให้เล็กลงนั่นเอง หมายความว่าไงฮะหมายความว่าขณะนี้นะเฟด นะเตรียม landing ลงจอดในขณะที่สถานการณ์ต่างๆเนี่ยเงินเฟ้อยังสูงเศรษฐกิจ ก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะจากโอมิครอนนะหรือว่าไวรัสตัวอื่นหรือเปล่านะก็เหมือนกับเครื่องบินที่บินอยู่แล้วมันมีคลื่นลมแรงอ่ะนะข้างบนลมผวนลมผันผวนนะแต่ว่ากำลังลดความเร็วลงนะนั่นคือการเตรียมลง landing ก็คือการลด คิว อี เร่ง taper เนี่ยคือลดความเร็วลง นะไต่เพดานบินต่ำลงอ่ะนะเตรียมจอดนะเตรียมเคลียร์รันเวย์นะนะเพื่อจะจอด เพราะฉะนั้นในสภาวะ landing แบบนี้ในสภาวะที่มันไม่ปกติถ้าเราสังเกตนะครับสภาวะที่ประธาน Federal Reserve พูดมานะว่า โอกาสนะเศรษฐกิจนะใน ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะชะลอตัวจากโอมิครอน ยังมีความไม่แน่นอนสูงความตึงเครียดนะในยุโรปตะวันออก นะครับแล้วก็เรื่อง เงินเฟ้อนะที่ยังสูงยังแย่กว่าปีที่แล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนออกมานะให้เห็นว่ามันมีความไม่แน่นอนสูงซึ่งนักลงทุนก็กังวล เพราะนั้นพอเฟดบอกว่าอาจจะมีการตึงตัวทางการเงินมากขึ้นนะยิ่งทำให้นัก ลงทุนเนี่ยก็ก็เทขายหุ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็สิ่งที่จะมาดูนะว่าการลงจอดเนี่ยจะ crash ได้หรือเปล่า นะซึ่งติดตามดูกันต่อไปนะครับเพราะว่า นะอยากให้จับสัญญาณดูนะครับ ว่าตลาด crash หรือเศรษฐกิจถดถอยหรือไม่มันจะมีสัญญาณนะจากสภาวะที่เรียกว่า flattening yield curve คือรูปตรงกลาง นั่นคือ yield ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสองปี นะครับสิบปีสามสิบปีเนี่ยนะเมื่อเอาผล yield มันมาลบกันอ่ะ มันก็ราบนั่นเองหรือว่าผลต่างแทบไม่มีนะเข้าใกล้ศูนย์ ลักษณะ flattening yield curve ตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกนะสัญญาณนะอาจจะเศรษฐกิจถดถอย อาจจะเกิดการ crash ได้นะแล้วพอมันเกิดสภาวะนี้ขึ้นมันก็จะเกิดเป็น inverted yield curve นะมันจับตาดูให้ดีแล้วกันนะครับนะในช่วงประมาณ สาม เดือน หก เดือนนี้นะจากการประชุมที่จบในมกราคม หกห้า และครั้งต่อไปในมีนาคม หกห้า นะครับก็จะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นและจะมีการลดขนาดบัญชีงบดุลลงนะครับซึ่งนักลงทุน ในตลาด หุ้นไม่ชอบเลยนะส่งสัญญาณมาว่าไม่ชอบเลยนะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับกลุ่มปิดพูดคุยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกอย่างเข้มข้นกว้างขวางมิสเสรีภาพนะครับก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้ส่งรายละเอียดชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพนั้นสมัครเข้ามาผ่านในอีเมล address นะครับขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ